เล็กยอดนิยมนะคะ วันนี้จะให้ Nissan March นะ สีดำรถเพิ่งเข้าใหม่นะลูกค้าคันนี้สวยๆเลยนะคะ ปี ยี่สิบ นะเปิดราคาขายที่ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาทผ่อนตลอดสัญญา สี่พันหกร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะ คันนี้สีดำนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องสตาร์ทไว้แล้วนะ แผ่นเพจนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เก่าเราเปลี่ยนให้ อ่ะ ล้อไม่หล่อเดี๋ยวใส่แม็กซิ่งให้นะคะหลังไมล์เข้ามาเลือกได้เลยคันนี้นะคะ ลูกค้าไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะ ตัว S นะคะ เป็นตัวโลนะ มีหน้าจอให้ที่เหลือเป็นอ่าระบบ manual นะคูโบต้านะคะ เม็ดอาร์คมชัดจ้า นิสสันมาร์ชเนี่ยใครชอบแบบว่ารถเก๋งแต่งซิ่งก็นิยมนะลูกค้านะได้เลยนะคะ อ่ะ พับเบาะได้นะคะ ลูกค้าค่ะ รถไม่มีติดแก๊สมานะ ใครสนใจนะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ